กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมลาบจาก LarpCH ครับ วันนี้ลาบจะมาแนะนำการทำ Trove ครับผม ทั้งแลกแต้ม Trove อะไรที่ควรทำไม่ควรทำสุดพิเศษเลยคือ เราสามารถใช้ Eden Coin ในการแลกแต้ม Trove ต่อสัปดาห์ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ มาครับ ใครกำลังมองหาตัวช่วยในการฟาร์ม ปล่อยบอท 24 ชั่วโมง แต่กลัวเครื่องร้อน แบตเสื่อม ค่าไฟแพง ผมขอแนะนำ LDCloud เป็นตัวช่วยในการปล่อยบอท ออกไปข้างนอกก็สามารถฟาร์มได้ชิวๆ สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android iOS สะดวกสุดๆไปเลยครับ ยังมีแพ็กเกจให้เลือกอีกมากมาย สเปคแรงๆ ตามที่เพื่อนๆต้องการใช้งาน ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ มาครับ มาพูดเรื่องหน้า Trove กันดีกว่า สิ่งแรกที่ลาบยังไม่แนะนำให้เพื่อนๆอัพในกรณีที่ตัวเพื่อนๆนี่ไม่ได้มีทรัพยากรมากมายเพียงพอที่จะอัพแล้วกัน ก็คือ 5 ตัวนี้ครับ5ลูกแก้วนี้ก็คือผมยังไม่แนะนำให้อัพเลย เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะอัพ 5 ลูกแก้วนี้ แต่ละสัปดาห์คุณต้องแลกแต้มตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแต้มตัวเนี้ยใช้เยอะมากครับ คือผมว่ามันจะไม่เพียงพอต่อการอัพ แต่ถ้าเกิดใครอยากอัพไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ไม่ได้รีบ ก็คือแบบผมไม่ได้รีบครับ ผมจะอัพไปเรื่อยๆ แต่สำหรับผมนะ ผมจะแนะนำทำตัวนี้ก่อนครับ ก็คือน้ำยาม่วงออฟแมวแล้วกัน ผมตีให้เป็นน้ำยาม่วงออฟแมว ก็คือใช้2.5 ล้านต่อสัปดาห์ แค่นี้ก็จุกแล้วครับ ที่จะแลกได้ต่อสัปดาห์นะ ก็คือเนี่ยเราต้องใช้ทรัพยากรตัวเนี้ย เพื่อที่จะหา2.5 ล้านมาแลกแต้มม่วง แล้วก็เอามาทำออฟแมวตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยจะโตมากแล้วก็ได้พลังที่แบบ เก่งอะ่ะ เอาง่ายๆคือตัวมันเก่งขึ้นกว่าที่คุณจะมาอัพลูกแก้ว5สีตัวนี้ ที่มันจะได้แบบ stack ตรงเนี้ยนิดหน่อย แต่มันถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะครับ คือยังไงก็สุดท้ายปลายทางก็ต้องทำตันให้หมด แต่ก็คือผมว่าทำตัวนี้ก่อนดีกว่า วันไหนที่มันปรับให้แบบ เราหาแต้ม Trove ได้เยอะๆ วันนั้นเราค่อยมาทำตัวนี้ก็ได้ ไม่ช้า ก็มาต่อกันที่ใครถามว่าแต้ม Trove แลกอะไรบ้าง ส่วนตัวผมที่ นั่งคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็ถามเพื่อนๆแล้ว มันจะมีรูปปั้น มีหินตีบวก หลักๆเลยหินตีบวกครับ หินตีบวก หินกันแตกที่ได้ของทรัพยากรที่ได้มาฟรีจากแต่ละสัปดาห์แต่ละวัน หินตีบวก หินกันแตก แล้วก็คุกกี้ม่วง หรือมะละกออะไรพวกนี้ ส่วนถามว่า ใช้เพชรแลกจาก Mastery Shop อันไหนคุ้มสุด ถ้าเพชรจาก Mastery Shop นะ ผมแนะนำเป็น หินกันแตกครับ จะเป็นหินกันแตก รูปปั้นเก่า ขนดำแดง ขนขาว หินล็อกออฟ ไอพวกเนี้ยคุ้ม แต่ถ้าคุ้มสุดเนี่ย หินกันแตกตรงนี้ แล้วก็จะมี ถ้ามันมี เดี๋ยวผมให้ดูนะ มันจะออกให้ไหมนะ ที่คุ้มๆนี่หินล็อกออฟตัวเนี้ยได้เยอะ ยิ่งลดราคาอย่างเงี้ย ยิ่งคุ้มเลยครับ แบบเนี้ย ยิ่งคุ้มเลย ซึ่งสัปดาห์หนึ่งเราต้องหา2 ล้าน 5 2 ล้าน 5นะทุกคนต่อสัปดาห์ แต่วันนี้นะครับ สุดพิเศษเลย ผมมาแนะนำคือตั้งใจมาทำให้เพื่อนๆดูเลย ก็คือได้ข้อมูลจากเพื่อนๆ จาก stream มาที่เมื่อวันก่อนแล้วกันผม stream มาเพื่อนๆบอกว่า Eden Coin สามารถแลกแต้ม Trove ได้นะครับ เอาเว้ย ก็เลย เอ้ย อะไรวะ ก็ที่ผมเห็นก็คือนี่ครับ เขาบอกมาคุกกี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆจากFC ด้วยแล้วกัน คุกกี้เอาผมลองแลกให้ดู 1,000 1,000นะ ใช้40ล้าน 40 ล้าน เราเอามาตัวนี้ครับ ผสม5ต่อ1 40 ล้านได้200 40 ล้านได้200เราไปดูตอนแรกกัน อ่ะแลกแต้มถูก200ได้40,000วันหนึ่งคุณจะฟาร์มได้ประมาณ 100M บวกบวกอ่ะผมตีให้เป็น 100M บวกบวกเลย แต่คุณต้องไปฟาร์มตัวที่ขยะมันแพง เช่นอย่างผมอ่ะ ผมไปฟาร์มลูกเต๋า ลูกเต๋าจะให้ขยะตัวเนี้ย ชิ้นเนี้ย ชิ้นละ50,000แล้วมันก็จะแถมตัวนี้มาด้วย ซึ่งคุ้มมาก คุ้มการที่จะหาอีเดนอ่ะ ผมว่าจากลูกเต๋าน่าจะเยอะสุด ยิ่งฟาร์ม5คนอะไรเงี้ย ผมว่าลองดูแล้วกัน แต่เป็นผมอ่ะ ผมก็เลยฟาร์มลูกเต๋าแล้วผมเป็นสายเวทอยู่แล้วด้วย ทรัพยากรคุณก็จะเอาง่ายๆมันถือว่าเป็นหนึ่งทางที่ช่วยให้คุณทำ Trove ได้2 ล้าน 5ต่อสัปดาห์แล้วกัน ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า นี่ประมาณนี้ อ่ะแรกเลย เนี่ย42,000โหผมบอกเลยว่ายังไงก็เป็นหนึ่งช่องทางที่ดี แล้วก็จะมีแถมอีกนิดๆหน่อยๆก็คือเซนีใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ผมบอกว่ามันเปลืองเว้ยทุกคน มันไม่คุ้มอ่ะสำหรับผมนะ เนี่ย คุณซื้อได้99ไอตัวเนี้ยใช้ได้เหมือนกันใช้เซนีคือโอ้แม่งรวยเซนีมากเซนีแม่งมีไปพันล้านอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีเป็นพันล้านก็เนี่ยซื้อได้วันละ99ทุกอัน เซนีก็สามารถเอาไปแลก Trove ได้เหมือนกันมีมะละกอด้วยนะมะละกอก็คือนั่นแหละครับมะละกอก็มีแต่มะละกอซื้อได้แค่30ชิ้นต่อวัน ก็สำหรับวันนี้ผมว่าก็น่าจะมีประมาณนี้แหละน่าจะมีประมาณนี้ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ลาบด้วยนะครับ